ง่ายๆนะครับไม่เห็นต้องให้บอกเลยมันเข้าสูตรแล้วเห็นไหมครับหน้ากำลังสองบวกสอง หน้าหลังเห็นไหมครับหลังเหมือนกันบวกหลังกำลังสองมันมันมันมีค่าเท่ากับหน้าอะไรหลัง หน้าบวกหลังคือ x บวก a ทั้งหมดกำลังสองแค่นั้นเองนะครับ ข้อนี้มันเขียนในรูปแบบของการใช้กำลังสองสมบูรณ์มาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เราสังเกตดูง่ายๆนะครับหลักการสังเกตมันจะมีอยู่ง่ายๆว่า ดูไอ้พจน์หน้าซิว่ามันสามารถเขียนในรูปทั้งหมดกำลังสองได้ไหม พจน์หลัง มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทั้งหมดกำลังสองได้ไหมถ้ามันเขียนอยู่ในรูปทั้งหมดกำลังสองไม่ได้ มันจะไม่ใช่อ่ามันจะไม่สามารถใช้สูตรได้นะครับ ดูต่อไปข้อที่สาม ที่สามให้ x กำลังสองบวก สิบสอง x บวก สามสิบหก ครับ สังเกตดูนะสมมติว่าเขียนพหุนามมันเนี่ย พิจารณาคร่าวๆก่อนเลยว่ามันใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหม นะครับดูพจน์หลัง